ในขณะเดียวกันนะครับ เจนะครับผมได้คุยกับคุณทิวาพลนะครับทิวาพลสังขพันธ์ซึ่งเป็นล่ามของทีม คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ซึ่งคุณทิวาพลเองก็บอกว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยนะครับเพิ่งจะลงฝึกซ้อมกับทีมอย่างเป็นจริงเป็นจังเนี่ยประมาณสามครั้งนะครับ ถามว่าบรรยากาศในการลงฝึกซ้อมดีไหมนะครับที่บอกว่า เช็คเองก็พูดกับที่ว่าโอ้ทำให้เขาเห็นอะไรอีกหลายอย่างเลยแล้วต้องปรับอีกเยอะเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เช็คพูดนะครับในขณะเดียวกันสิ่งที่ทิวาพลบอกว่าปฏิกิริยาที่มันดีมากของมิซ่าเนี่ยที่มีต่อเช็คเนี่ยก็คือมิซ่าเข้ามาพูดคุยกับเช็คทุกวันนะครับมาพูดคุยมาถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ อยากจะให้ช่วยตรงไหนบ้างอันนี้เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับซึ่งมันบ่งบอกว่าเขาเองก็คงจะต้องการที่จะใช้งานต่อไปในอนาคตแหละนะครับก็จึงทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็คงรู้ว่านักเตะไทยที่มาถึงปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็คงต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่จะต้องปรับหลักๆเลยที่ทิวพลบอกนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของสปีดฟุตบอลนะฮะอ่ะเรื่องนี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วล่ะว่าแม้ว่าเช็คจะเล่นในทีมที่มีโค้ชเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับอย่างอิชิ ให้กับบุรีรัมย์นะครับสปีดบอลมันก็เร็วระดับหนึ่งแต่พอไปเจอที่ญี่ปุ่นเนี่ยปรากฏว่ามันเร็วทั้งทีมครับแล้วก็มันเร็วอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเช็คเองก็ต้องพยายามที่จะยกระดับในเรื่องของสปีดบอลของตัวเองนะครับซึ่งก็คงต้องต้องต้องใช้เวลาแต่ว่าโชคดีนะครับที่เขาเดินทางไปก่อนจะเปิดซีซั่นและมีเวลาซ้อมกับทีมอยู่พอสมควรนะครับมันทำให้อ่ะเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นยิ่งตอนเนี้ยพอเราเห็นผลงานของซัปโปโรเมื่อวานที่โดนถล่มยับเนี่ยนะครับมันก็น่าจะทำให้โอกาสในการเบียดผู้เล่นเบียดเบียดเพื่อนร่วมทีมลงสนามของเช็คเนี่ยมันมีมากขึ้นไปด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับทิวพลก็ก็เล่าให้ฟังอีกบอกว่าในฐานะที่เจชนาทิพย์เนี่ยนะครับเป็นขาใหญ่อดีตขาใหญ่ของทีมซัปโปโรนะครับเพื่อนฝูงมากมายในทีมก็รักเขาโค้ชเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับเจก็ไลน์ไปหาทุกคนเออนี่เป็นความน่ารักนะเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เจก็ไลน์ไปหาทุกคนทั้งเพื่อนร่วมทีมเก่านะครับทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่บอกว่าฝากดูแลน้องผมด้วยนะนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์เป็นภาษาอะไรก็คงจะภาษา ญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษแหละนะฮะอ่า เพราะว่า เจเนี่ยถ้าใครได้ดูติดตามฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดมาตลอดเนี่ย ครั้งหนึ่งที่เจมานั่งสัมภาษณ์กับเรายาวๆชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะฮะ ผมถามว่าอ่ะเจอยากจะฝากอะไรไปบอกสุภโชคบ้างตอนนั้นมีข่าวว่ามีโอกาสจะได้ไปนะแต่ว่าก็ยังเป็นข่าวที่มันยังไกลจากความจริงพอสมควรเพราะว่าไม่รู้ว่าบุรีรัมย์จะปล่อยหรือเปล่าซัปโปโรจะเอาหรือเปล่าเจบอกว่า ผมก็อยากจะบอกเช็คว่าเช็คมึงไปบอกพ่อเนเหอะว่าปล่อยผมไปก่อนเถอะครับเดี๋ยวยังไงผมก็กลับมาเล่นแน่นอนนะฮะและประโยคนี้กลายเป็นประโยคที่เป็นไวรัลนะครับถูกนำไปเผยแพร่ในออนไลน์เต็มไปหมดเลยและสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณเนวินชิดชอบก็ปล่อยสุภโชคไปจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าจะ ไม่ได้เคย ร่วมทีมในสโมสรกันมาก่อนแต่ว่าเคยเล่นทีมชาติด้วยกันถือว่าเป็นรุ่นน้องกันนะครับเจก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ความน่ารักด้วยการที่บอกไปยังสโมสรซัปโปโรทุกคนเลยนะครับ <laughs> ที่เขาสามารถคุยได้อย่างมิซ่าเนี่ยนะฮะเจก็ถือว่าเป็นลูกรักเขาก็บอกไปว่าฝากดูแลเช็คด้วยนะครับฝากดูแลเช็คด้วยก็นี่เป็นนี่เป็นนิสัยคนไทยเนาะเวลาไปอยู่กันต่างบ้านต่างเมืองไม่ได้อยู่สโมต่างสโมสรก็เป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็มีอะไรที่มันฝากฝังกันได้นะครับก็ฝากฝังกันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังซึ่งคุณ ทิวาพลก็เป็นคนเล่าให้ผมฟังมาด้วยนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ